จินตนาการดูสิหากหัวใจของคุณกำลังต่อสู้กับลิ้นหัวใจที่ตีบตันรุนแรงจนเกือบจะอุดตันไปเลยมันคงเป็นเรื่องที่น่ากลัวและสร้างความวิตกกังวลอย่างมาก แต่ข่าวดีคือโลกทางการแพทย์มีทางเลือกการรักษาที่หลากหลายเพื่อช่วยชีวิตคุณให้กลับมาดีขึ้น แต่มาดูกันเถอะว่าการตัดสินใจเลือกรูปแบบการรักษานี้ซับซ้อนและเต็มไปด้วยปัจจัยสำคัญแค่ไหนบางครั้งมันไม่ได้มีคำตอบที่ชัดเจนเสมอไปและนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามความแตกต่างที่สำคัญระหว่างตัวเลือกต่างๆหัวข้อที่เราจะมาคุยกันวันนี้คือการเลือกวิธีการรักษาลิ้นแอออร์ติคตีบรุนแรงในยุคปัจจุบันซึ่งเป็นปัญหาสุขภาพหัวใจที่ผู้คนจำนวนมากเผชิญอยู่โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุปัจจุบันแพทย์ส่วนใหญ่จะแนะนำการเปลี่ยนลิ้นหัวใจเมื่อตรวจพบว่าลิ้นตีบอย่างรุนแรงซึ่งสามารถวินิจฉัยได้จากการใช้เครื่องสะท้อนคลื่นเสียงหัวใจหรือที่เรียกว่าโคคาร์ดิอาแกรมเมื่อพบว่าพื้นที่เปิดของลิ้นน้อยกว่า1ตารางเซนติเมตรหรือเมื่อความดันโลหิตในหัวใจห้องซ้ายล่างขณะบีบตัวสูงกว่าความดันในหลอดเลือดแดงใหญ่ไปมากกว่า50มิลลิเมตรประหลอดนี้ นั่นคือสัญญาณที่ชัดเจนว่าต้องการการรักษาเร่งด่วนเพื่อให้ผู้เริ่มต้นเข้าใจง่ายลองนึกภาพลิ้นหัวใจเหมือนประตูบ้านที่เปิดไม่กว้างพอทำให้เลือดไหลเวียนลำบากหากปล่อยทิ้งไว้หัวใจจะทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆจนอาจนำไปสู่ภาวะหัวใจล้มเหลวได้ ทางเลือกการรักษาหลักๆได้แก่การเปลี่ยนลิ้นหัวใจด้วยลิ้นโลหะ Mechanical valve หรือลิ้นเนื้อเยื่อ Biological ลิ้นโลหะนั้นเหมาะสำหรับผู้ป่วยอายุต่ำกว่า 65 ปี เพราะมันทนทานได้ตลอดชีวิต แต่ผู้ใช้ต้องกินยาป้องกันการแข็งตัวของเลือดอย่างวอร์ฟรินเป็นประจำเพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดลิ่มเลือด ซึ่งอาจเป็นความท้าทายในการใช้ชีวิตประจำวันเช่นต้องหมั่นตรวจเลือดและปรับปริมาณยาให้เหมาะสมในทางกลับกันลิ้นเนื้อเยื่อนั้นเหมาะกับผู้ป่วยอายุมากกว่า 65 ปี เพราะมันเสื่อมช้าลงตามอายุและทำได้2วิธีใหญ่ๆคือ หาระผ่าตัดเปิดเพื่อเปลี่ยนลิ้นหรือการใช้สายสวนเพื่อเปลี่ยนลิ้นแบบไม่เปิดอกซึ่งเรียกว่า TAVI Transcutaneous Aortic Valve Intervention ลิ้นสายสวนในปัจจุบันแบ่งออกเป็น2กลุ่มหลักได้แก่ลิ้นที่ต้องขยายด้วยลูกโป่ง Balloon Expandable และลิ้นที่ขยายด้วยตัวเอง Expandable โดยทั่วไปแล้วลิ้นเนื้อเยื่อทั้งที่ใช้ในผ่าตัดเปิดและสายสวนทำมาจากเยื่อบุหัวใจวัวหรือลิ้นหัวใจหมูความคงทนของทั้งสองวัสดุแทบไม่แตกต่างกันมากนัก แต่การตัดสินใจเลือกวิธีการยังคงขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเช่นอายุสุขภาพโดยรวมและ โครงสร้างหลอดเลือดหัวใจของผู้ป่วย มาดูการผ่าตัดแบบเปิดกันก่อนมันให้ผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมและลิ้นรุ่นใหม่ๆอาจคงทนได้นานถึง 10-15 ปีหรือมากกว่านั้นแต่ข้อเสียก็มีคือผู้ป่วยจะเจ็บปวดมากขึ้นฟื้นตัวช้าลงและใช้เลือดในการผ่าตัดมากกว่าเมื่อเทียบกับลิ้นสายสวนซึ่งเป็นทางเลือกที่น้อยการรุกรานกว่าสำหรับลิ้นสายสวนทั้งสองชนิดคุณสมบัติแตกต่างกันพอสมควรลิ้นชนิดขยายด้วยลูกโป่งมักมีขนาดเล็กกว่าเพราะติดตั้งในตำแหน่งที่เกาะกับลิ้นแอออร์ติกโดยตรงในขณะที่ลิ้นขยายตัวเองจะติดตั้งเหนือตำแหน่งนั้นทำให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเปิดได้กว้างกว่าและช่วยให้เลือดไหลเวียนดีกว่าแต่ข้อเสียคือมันอาจกดระบบไฟฟ้าหัวใจมากกว่าทำให้น้ำใจเต้นช้าลงและบางรายอาจต้องใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจ pacemaker เป็นการเพิ่มเติมนอกจากนี้ลิ้นขยายตัวเองยังยาวกว่าทำให้เกาะกับผนังหลอดเลือดแดงใหญ่หากลิ้นเสื่อมในอนาคตและไม่สามารถแก้ไขด้วยสายสวนได้ผู้ป่วยอาจต้องผ่าตัดเปิดอีกครั้งและอาจต้องเปลี่ยนหลอดเลือดแดงใหญ่ด้วยส่งผลให้ความเสี่ยงในการผ่าตัดสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในยุคนี้เราคิดว่าลิ้นสายสวนมีอายุการใช้งานใกล้เคียงกับลิ้นเนื้อเยื่อที่ใช้ในผ่าตัดเปิดแต่ข้อมูลยาวนานของลิ้นสายสวนยังไม่เกิน10 ปี ดังนั้นยังต้องติดตามผลต่อไปลิ้นเนื้อเยื่อในผ่าตัดเปิดพัฒนามากขึ้นจากอดีตหลายผู้ป่วยยังมีลิ้นทำงานปกติหลังผ่าตัดถึง 20 ปี โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ลิ้นเสื่อมช้าลงกว่าผู้ที่อายุน้อยกว่า 65 ปี ผู้ป่วยไตวายที่ต้องฟอกเลือดจะทำให้ลิ้นเนื้อเยื่อเสื่อมเร็วขึ้นไม่ว่าจะเป็นลิ้นจากผ่าตัดหรือสายสวนการเลือกใช้ลิ้นโลหะอาจเป็นทางเลือกที่ดีแม้ผู้ป่วยอายุมากกว่า 65 ปียาป้องกันการแอ ของตัวเลือดอย่างวอร์ฟรินไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ในผู้ป่วยไตวายและบางครั้งอาจลดปริมาณยาได้เพราะผู้ป่วยกลุ่มนี้มักมีเลือดแข็งตัวช้าอยู่แล้วเนื่องจากเกล็ดเลือดทำงานน้อยกว่าคนทั่วไปเรื่องน่าสนใจคือผู้ป่วยที่เปลี่ยนลิ้นแอออร์ติกด้วยลิ้นเนื้อเยื่อจะเสื่อมในรูปแบบที่แตกต่างกันลิ้นจากเยื่อบุหัวใจวัวเช่นแมกเนอร์ของบริษัทเอเวอร์สมักเสื่อมโดยหนาตัวและเปิดปิดยากส่งผลให้ลิ้นตีบในขณะที่ลิ้นจากหัวใจหมูเช่นไบอะเคอร์ของบริษัทแอเบิร์ตมักเสื่อมโดยฉีกขาดทำให้ลิ้นรั่วซึ่งอาจเกิดเฉียบพลันนำไปสู่หัวใจวายและต้อง ผ่าตัดด่วนกว่า การเสื่อมของลิ้นเนื้อเยื่อในผ่าตัดเปิดนั้นมีการศึกษาติดตามอย่างละเอียดจนมั่นใจได้ว่าลิ้นเริ่มเสื่อมหลังเปลี่ยนได้ประมาณ 8 ปี โดยที่หลังผ่าตัด 10 ปีลิ้นเสื่อม 6% หลัง 15 ปีเท่ากับ 18.3% และหลัง 20 ปีเท่ากับ 48% สำหรับลิ้นสายสวนเซเพียนของเอเวอร์สเป็นลิ้นขยายด้วยลูกโป่งทำจากเยื่อบุหัวใจวัวและลิ้นของเมโทรนิกเป็นลิ้นขยายตัวเองทำจากเยื่อบุหัวใจหมูความแตกต่างในแง่เนื้อเยื่อยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนเนื่องจากเดิมลิ้นสายสวนใช้กับผู้ป่วยอาการหนักที่มีชีวิตไม่ยืนยาวความคงทนจึงไม่เป็นปัญหาแต่การสด ศึกษาล่าสุดแสดงว่าผู้ป่วยอาการไม่หนักที่มีความเสี่ยงผ่าตัดเปิดไม่สูงสามารถเลือกสายสวนได้โดยผลไม่ได้กว่าการผ่าตัดแต่ในกลุ่มนี้ความคงทนของลิ้นสายสวนจะกลายเป็นปัญหาใหญ่เพราะผู้ป่วยมีชีวิตยืนยาวหลังผ่าตัดลิ้นอาจเสื่อมและต้องเปลี่ยนในอีก10 ปีการศึกษาชื่อโนเชิญรายงานว่าความคงทนของลิ้นสายสวนที่10 ปีไม่แตกต่างจากลิ้นผ่าตัดแต่มีผู้รับสายสวนที่อยู่ถึง10 ปีเพียง 36% เท่านั้น ผู้ป่วยบางส่วนที่ลิ้นสายสวนเสื่อมแล้วอาจเปลี่ยนด้วยสายสวนได้อีกครั้งแต่ไม่เหมาะกับทุกคนเช่นผู้ที่มีลิ้นสายสวนขนาดเล็กตั้งแต่แรกหลอดเลือดแดงใหญ่ส่วนต้นแคบหรือรูเปิดหลอดเลือดหัวใจห่างจากตำแหน่งเกาะลิ้นน้อยการใช้สายสวนอาจกั้นรูเปิดหลอดเลือดหัวใจทำให้อันตรายขณะรักษาหรือยากต่อการสวนหลอดเลือดหัวใจภายหลังปัจจุบันมีแนวทางการเลือกวิธีรักษาที่เรียกว่า Lifetime Management Fast เช่นหากคาดว่าผู้ป่วยมีชีวิตยืนยาวน้อยกว่า 8 ปีสายสวนเป็นทางเลือกที่ดีแต่หากยืนยาวมากกว่า 8 ปีและกายวิภาคเหมาะกับ สายสวนรวมถึงเสี่ยงผ่าตัดเปิดสูงควรใช้สายสวนถ้าภาวะกายไม่เหมาะและเสี่ยงผ่าตัดไม่สูงควรผ่าตัดเปิดแต่หากเสี่ยงสูงใช้การรักษาประคับประคองในผู้ป่วยอายุยืนยาวน้อยกว่า 1 ปีรักษาประคับประคองถ้ามากกว่า 1 ปีแต่ต่ำกว่า 8 ปีและเหมาะกับสายสวนใช้สายสวนถ้าไม่เหมาะอาจผ่าตัดหรือประคับประคองผู้ป่วยที่ต้องการบายพาสหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพองหรือลิ้นไมตรัลผิดปกติต้องผ่าตัดเปิดเพราะสามารถแก้ทุกอย่างได้และเป็นทางออกที่ดีกว่าในกลุ่มนี้ สาเหตุหนึ่งที่ผู้ป่วยสายสวนต้องผ่าตัดหัวใจอีกคือการไม่แก้ไขโรคหัวใจร่วมเช่นลิ้นไมตรัลตีบหรือรั่วปานกลางหลอดเลือดหัวใจตีบและแก้บางเส้นด้วยขดลวดแต่ต่อมาลิ้นไมตรัลเสื่อมรุนแรงหรือหลอดเลือดหัวใจตีบจนมีอาการจึงต้องผ่าตัดซ้ำข้อมูลจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์กิติชัยเหลืองทวีบุญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมทรวงอกหลอดเลือดและหัวใจโรงพยาบาลพญาไท1และ2 www.fiatai.com นายแพทย์สุรพงษ์ อำพันวงศ์ คลิกอ่านบทความทั้งหมดได้ที่นี่ https://www.dailynew.co.th/article/article_group/lifestyle/health/good-health-and-well-being/ แต่มาถึงตรงนี้แล้วเราเห็นว่าการเลือกวิธีรักษานี้ไม่ได้มีสูตรสำเร็จเสมอไป แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนขาดความรู้และมักถกเถียงกัน ตัวอย่างเช่นบางคนอาจโต้แย้งว่าสายสวนควรเป็นตัวเลือกหลักเพื่อลดการผ่าตัดเพราะมันดูทันสมัยและฟื้นตัวเร็ว แต่คนอื่นๆอาจเห็นว่าผ่าตัดเปิดยังคงเป็นมาตรฐานทองสำหรับความคงทนยาวนานโดยเฉพาะในผู้ป่วยหนุ่มสาวคุณคิดอย่างไร การตัดสินใจควรขึ้นอยู่กับปัจจัยส่วนตัวมากแค่ไหน หรือแพทย์ควรมีแนวทางที่เข้มงวดกว่านี้เพื่อป้องกันความเสี่ยงในระยะยาว แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลย เราชอบฟังความคิดเห็นที่แตกต่างเพื่อช่วยให้ผู้อื่นเข้าใจมากขึ้น